สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันเลยนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายนะครับ ให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่ Six of Pentacles นะครับ โอ้ไพ่เด้งออกมา เป็นไพ่ Eight of Swords นะครับ แล้วก็เป็นไพ่3ถ้วย ไพ่คิงถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่9ไม้นะครับ4ไม้ แล้วก็เป็นไพ่9ถ้วย เป็นไพ่ Eight of Pentacles 2เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่ The Hermit อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Star นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองสำหรับชาวธนูได้ Eight of Swords เกิดขึ้น Eight of Swords เนี่ยนะครับ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะดีลกับคนนะครับธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนก็ได้เช่นกันนะ อาจจะเป็นคนที่อาจจะมีความแบบมุทะลุนิดนึงใจร้อนหน่อยนะครับ อะไรเงี้ยทำให้ตัวคุณก็อาจจะมีการต่อต้านกับตัวเขาบ้าง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึก Eight of Swords บางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนแบบอยากเอาชนะนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะว่าบางทีแล้วการที่เรานะครับ แล้วเขาก็คิดเหมือนเราเนี่ยที่อย่างต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะกันเนี่ย มันอาจจะเป็นลักษณะของการมีปัญหา มีความรู้สึก มีสิ่งต่างๆ ที่อาจจะมีการ action ต่อกันและกันได้ มีไพ่ Nine of Swords Nine of Wands เกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือ Nine of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เรากับเขามีโอกาสของการที่จะปะทะกันเกิดขึ้น แต่ถามว่าใครจะชนะ จริงๆ แล้วอ่ะคุณมีโอกาสชนะ เพราะว่า1ดาบแปลว่าชัยชนะความสำเร็จ แต่ผมก็ไม่ได้อยากจะบอกให้คุณไปฉะกับเขานะครับ การที่เราอยากจะชนะเนี่ยเอาชนะใจเขาให้ได้ดีกว่า เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดี เพื่อความยั่งยืนต่อกันนะครับ กับความสัมพันธ์ไปอนาคตข้างหน้า โดยที่บางทีแล้วชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนู คุณก็ต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าพยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนจนเกินไป อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินชีวิตกับความรักความสัมพันธ์ คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆ balance แล้วก็สมดุลนะครับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักให้มากขึ้น จากไพ่2เหรียญ2เหรียญเนี่ยแปลว่าคุณต้องพยายามทำสมดุลทำ balance ทำความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มันเท่าเทียมนะครับ เพราะว่า2เหรียญหมายถึงว่าบางทีแล้วอารมณ์ความรู้สึกของเราอาจจะพาไปสู่จุดจบของความรักความสัมพันธ์ได้ เพราะถ้าเกิดเรากำลังจะต่อต้านกับเขานะครับ เราก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาแล้วก็เกิดความขัดแย้งมีการทะเลาะกัน แต่ถ้าเกิดเราพยายาม balance สมดุลให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามสิ่งที่เราแบบ เดินทางสายกลางนะครับ ประมาณนั้นมันก็จะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าโอเค หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็ควรปรับแล้วก็พยายามจูนกัน เพราะว่าไพ่ใบนี้คือการปรับแล้วก็จูนกันด้วย เพื่อจะได้มีเหตุและผลนะครับ แล้วเราก็สมดุลได้ทุกอย่างก็โอเคขึ้น ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเอา commit ต้องการที่จะเรียกร้อง ต้องการที่จะทำอะไรให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะรู้สึกไม่โอเคก็ได้ ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคือวิธีการก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราก็ต้องรู้ด้วยว่าบางทีเขาต้องการอะไรจากตัวคุณ แล้วตัวคุณเนี่ยต้องการอะไรจากเขา ก็พยายาม balance สมดุลให้ได้ ทุกอย่างมันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดี ถ้าเกิดเราทำสมดุลได้ มันก็จะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ไปต่อได้เหมือนกันนะครับ อิทธิพลของไพ่ The Star มา The Star แปลว่าความหวังใหม่ The Star แปลว่าการรู้สึกปล่อยวางนะครับ ถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกให้เป็นอิสระกับความคิดกับในเรื่องของสิ่งต่างๆ กับความรักความสัมพันธ์ โดยที่เราไม่กดดัน เราไม่เรียกร้อง เราไม่รีบจนเกินไป ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เรานั้นควรอยากจะให้เป็น มันก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ โดยการที่เราปล่อยวางมากขึ้น เพราะ The Star แปลว่าปล่อยวางใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามแบบ เขาเรียกว่า relax กับความรู้สึกของตัวเองให้มาก แล้วก็ปล่อยอะไรไปก็ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเพื่อเราจะได้แบบหลีกหนีจากสิ่งที่มันเป็น toxic กับตัวเราเองนะครับ ปล่อยวางแล้วเราจะรู้สึกว่าเราสบายตัวมากขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้สึกว่าคาดหวังจนเกินไปด้วย อิทธิพลของไพ่นะครับ บ่งบอกถึงสถานการณ์ ใครที่กำลังคิดมากวิตกกังวลกำลังเครียดกำลังตัดสินใจและกำลังรู้สึกเหมือนแบบรับพลังงานในด้านลบมามากเกินไป คุณพยายามต้องตกผลึกกับตัวเองนะครับ เข้าใจกับสิ่งที่มันเป็นกับในณปัจจุบันให้ได้ก่อน The Hermit The Hermit แปลว่าคุณควรจะต้องพยายามเข้าใจ เรียนรู้นะครับทบทวนกับในเรื่องของสภาวะความรักความสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้อะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆอะไรที่มันเป็นความรู้สึกไม่ดีพยายามหันหลังใส่มันเลยนะครับแล้วก็มองหน้าไปอนาคตซะตกผลึกให้ได้ทำสมาธิก่อนการทำสมาธิในที่นี้เราไม่จำเป็นต้องถึงขั้นว่าต้องไปบวชไป เข้าวัดเข้าวาอะไรขนาดนั้นแค่ทำสมาธิที่บ้านโดยการที่เราแบบหรือไปทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกชอบไปทะเลก็ได้นะครับหรือไปภูเขาก็ได้คุณจะทำสมาธิแบบไหนมันมีทางเลือกให้คุณเลือกเลยคุณจะทำสมาธิบนเขาคุณจะทำสมาธิอยู่ที่ทะเลก็ได้หรือจะทำสมาธิที่บ้านก็ได้นะ เพราะการทำสมาธิที่บ้านก็คือการสวดมนต์ไหว้พระก็ได้นะครับหรือนั่งวิปัสสนาก็ได้หรือคุณจะไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับไปอยู่ในที่ที่เป็นทะเลเป็นโอโซนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันป่านะครับมันก็เป็นโอโซนเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆไฟเนี่ยเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณของความรู้สึกตื่นรู้นะครับนกฮูกหมายถึง เขาเรียกว่าการรับรู้นะครับสื่อจิตได้กับธรรมชาตินะทำให้เราเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติได้มากขึ้นทำให้ความรักของเราเนี่ยรู้สึกว่าเราปล่อยวางได้มากขึ้นเหมือนผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังโฟกัสกับในเรื่องของอนาคตผู้หญิงคนนี้กำลังมองหน้าไปที่อนาคตนะครับส่วน ถ้วยทั้งหมดเนี่ย มันกองอยู่ข้างหลังข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าอดีตนะครับมันแปลว่าผู้หญิงคนนี้หันหลังให้กับอดีตขนาดอดีตของเขาสวยงามมากเลยนะไพ่กองขึ้นไปถึง9ถ้วยเนี่ยมันแปลว่าเธอมีความภาคภูมิใจแต่เธอไม่ได้ยึดติดนะครับเพราะเธอกำลังหันหน้าไปอนาคตเธอกำลังแบบอยากจะมีแรงบันดาลใจมี inspiration ใหม่ๆกับความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะเติมเต็มอยากจะ ทำความเข้าใจทำความรู้จักให้มากขึ้นนะครับเป็นการเฉลิมฉลองเป็นการที่เหมือนรักกันชอบกันแล้วก็เติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันเธอมองไปถึงอนาคตถึง3ถ้วยแบบนี้เป็นต้นมันเลยทำให้ความรู้สึกสิ่งต่างๆนั้นรู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็รีแลกซ์มากขึ้นมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วพยายามอดทนตั้งใจรอคอยให้ได้สักนิดหนึ่งนะครับจากไพ่คิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญแปลว่านะครับชาวราศีพฤษภกันมังกรอันนี้เป็นคุณค่าทางจิตใจเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มความรู้สึกที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะครับเป็นคนที่แบบเหมือนมีความ อดทนนะครับกับการรอคอยโดยที่เรามีคุณค่าโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราขาดนะครับเพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมีเห็นไหมครับมี การดื่มไวน์มีการกินเค้กนะครับแล้วก็มีบริวารห้อมล้อมนะดังนั้นเนี่ยแล้วก็มีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยแปลว่าคิงถือเหรียญเนี่ยแปลว่ามีความรู้สึกอุดมสมบูรณ์มีความรู้สึกที่ไม่ได้ขาดนะครับถ้าเรารู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์แล้วเราไม่ขาดนะครับเราก็จะมองไปที่อนาคตได้และเราก็จะไม่ได้แบบห่วงหาอาทรกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ข้างหลังเลยนะครับเรามองแต่อนาคตที่เกิดความสุขความสมหวังมองไปในสิ่งดีๆนะครับแล้วคุณจะได้รับข่าวดีจากไพ่3ถ้วยแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้คุณเป็นถ้าเกิดคุณเป็นคิงถือเหรียญได้นะครับอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรคุณจะเป็นฝ่ายที่ได้รับนะครับหรือเป็นผู้ที่ถูกเลือกไพ่ Six of Pentacles Six of Pentacles เนี่ยคุณมีโอกาสจะได้รับสิ่งดีๆเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังจะให้นะครับเหรียญกับผู้ชายคนนี้แต่ผู้หญิงแก่คนนี้กับนะครับก็ได้แค่ ของที่ประทังชีวิตไปเท่านั้นเองก็หมายความว่าผู้ที่ถูกเลือกก็จะเป็นฝ่ายที่ดีที่สุดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย6เหรียญเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากเป็นผู้ที่ถูกเลือกคุณก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกให้ดีนะครับแล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่ได้รับก็คือไพ่1เหรียญ1เหรียญเนี่ยแปลว่าเหมือนเด็กคนนี้กำลังได้เหรียญประทานพรนะครับแล้วก็มีข้างหลังที่มีการเจิดจรัสตรงนี้มันแปลว่าความหวัง แปลว่าเหรียญเนี้ยสามารถเอาไปแปลอะไรได้อีกหลายรูปแบบมากเลยดังนั้นเนี่ยคือ1เหรียญมันคือคุณค่ามันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับนะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดนะครับเปรียบอะไรได้แบบความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับดังนั้นคือไพ่อยากจะเปรียบว่าถ้าเกิดตัวคุณเองนะครับมีคุณค่าที่ดีคุณจะเป็นฝ่ายที่ได้รับแล้วก็เป็นฝ่ายที่ให้คนอื่นด้วยเช่นกันนะครับมันก็จะสมดุลแล้วก็ balance ที่สุดแล้วสุดท้ายเราก็จะเป็นฝ่ายที่เราได้เลือกนะครับได้รับเลือกนะประมาณนั้นแล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้เติมเต็มความรู้สึกดีๆทำให้เราสามารถมีความสุขความสมหวังลงหลักปักฐานกับเขาได้มีไพ่สี่ไม้ สี่ไม้เนี่ยแปลว่าความมั่นคงและยังหมายถึงในลักษณะของการเฉลิมฉลองนะครับการมีความสุขท่ามกลางความสมหวังความรู้สึกดีๆการได้รับนะครับการได้รับการถูกรักนะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดีเพียงแต่แค่คุณเนี่ยนะครับปล่อยวาง นะครับคำเดียวเลยเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมากเลยนะแล้วก็ตกผลึกให้ได้ว่าเราต้องการอะไรนะครับอย่าใช้แต่หัวใจนำทางเราต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตกับการที่จะต้องเลือกคนด้วยนะครับว่าใครคนไหนเป็นคู่ของเราใครที่ไม่ใช่คู่ของเรา เราก็ต้องควรรักคนที่เขารักเราไม่ใช่ไปรักคนที่เขาไม่รักเรานะครับมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราไม่สมหวังสักทีเพราะเราดันไปรักคนที่ไม่ควรจะรักมันก็ทำให้เรารู้สึกทุกข์ได้นะครับดังนั้นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่โอเคเราก็ควรปล่อยวางไปนะเหมือนเทพีคนนี้กำลังถ่ายเทพลังงานในด้านลบออกไปเพื่อรับพลังงานด้านบวกแล้วจะทำให้ตัวคุณน่ะได้รับสิ่งที่ดีนี่คือการรับพลังงานด้านบวกอันนี้คือการถ่ายเทพลังงานด้านลบออกไปอันนี้คือการรับพลังงานด้านบวกคือการรับพลังงานจากสายลมแสงแดดแล้วก็ไอน้ำนะครับแล้วก็แผ่นดินนั่นเองแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเติบโตและมั่นคงเป็นคิงถือเหรียญได้อย่างที่ไพ่บอกนะครับนะมันก็จะร้อยเรียงไปเรื่อยๆทำให้เรามีความสุขความสมหวังอะไรที่มันเป็นความรู้สึกผิดหวังอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่เราต้อง action อยู่ตลอดเวลาคุณควรจะต้องพักได้แล้วนะครับพักได้แล้วคุณอาจจะมาผิดทางแล้วเราควรจะต้องเยียวยาตัวเองจากไพ่ The Star คือการเยียวยาการรักษานะครับแล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่เราชนะนะครับเพราะถ้าเกิดเราทำถูกต้องนะครับตามสิ่งที่เราควรจะต้องทำมันก็จะมีโอกาสของการได้รับสิ่งดีๆได้รับนะครับในสิ่งที่เราควรจะได้รับแล้วก็มีความมั่นคงนั่นเองบางคนอาจจะได้คอมมิตเมนต์ได้หรือบางคนอาจจะมีการเฉลิมฉลองมีการแต่งงานกันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ